สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future วันในวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนนะคะ สำหรับราคาทองนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ก็สามารถปิดบวกได้ หกจุดศูนย์เจ็ด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกจุดสองหก เหรียญนะคะ เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะคะ ก็คือราคาทองคำเนี่ยปรับร่วงลงมานะคะ หลังจากที่หลุดบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ ลงมาทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะคะ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาได้นะคะ มาปิดบวกได้ ส่วน สาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำปิดบวกได้ในวันศุกร์นะคะ ก็เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ก็คือมียอดค้าปลีก เพิ่มขึ้นนะคะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าคาดนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคออกมาที่ เจ็ดสิบหกจุดแปด นะคะ ต่ำกว่าเดือนก่อนที่ แปดสิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ต่ำกว่าคาดด้วยนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีประเด็นที่จะต้องติดตามค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของสหรัฐในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนะคะ ประเด็นในเรื่องของซีเรียนะคะ แต่โอกาสที่สหรัฐจะบุกซีเรียก็มีน้อยลงแล้วนะคะ แล้วในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ ประธานาธิบดีโอบามาก็จะแต่งตั้งประธานเฟดคนใหม่นะคะ แทนนายเบน เบอร์นันเก้ ซึ่งตอนนี้นายลอเรนซ์ซัมเมอร์นะคะ ได้ถอนตัวแล้วนะคะ จากการแข่งขันเป็นประธานาเป็นประธานประธานเฟดนะคะ ก็ทำให้นางเจเน็ตเยเลนเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นประธานเฟด ได้นะคะ ซึ่ง ประเด็นนี้เนี่ยก็ได้การตอบรับจากทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำนะคะ ก็คือตลาดหุ้นก็ตลาดหุ้นเอเชียเปิดมาก็เปิดบวกแรงนะคะ แล้วก็ตลาดทองคำก็ยังปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ สาเหตุที่ ตลาดตอบรับในเชิงบวกก็คือ แนวนโยบายของเจเน็ตเยเลนเนี่ยจะดูผ่อนคลายมากกว่าทางลอเรนซ์ซัมเมอร์นะคะ ก็คือถ้าหากว่ามีการ ลดการซื้อพันธบัตรนะคะในมาตรการ คิว อี จาก แปดจุดห้า หมื่นล้านลงมาเนี่ย ถ้าเป็นนางเจเน็ตเยเลนขึ้นมานะคะ ก็จะมีการลดอย่างค่อยค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็จะผ่อนคลายมากกว่านางนายลอเรนซ์ซัมเมอร์นะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆนะคะ ก็มีรัฐมนตรีคลังยูโรโซนนะคะ ได้อนุมัติเงินช่วยเหลืองวดต่อไปของไซปรัสนะคะ ก็วงเงิน หนึ่งจุดห้า พันล้านยูโรนะคะ แล้วก็ประเด็นเศรษฐกิจนะคะ ก็คือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีหลายตัวที่ต่ำกว่าคาดนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่ายอดค้าปลีก ดัชนีความเชื่อมั่นนะคะ ส่วนที่ดีกว่าคาดก็คืออัตราเงินเฟ้อนะคะ ออกมาที่ สามจุดสอง ดีกว่า สามจุดศูนย์ ในเดือนก่อน ยอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งนะคะ ออกมาที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่คาดการไว้ ถ้าเราดูกราฟราคาทองคำนะคะ ภาพทางเทคนิคเนี่ย ก็จะเห็นว่าราคากำลัง rebound ขึ้นมานะคะ ก็มีแนวต้านวันนี้ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ แนวรับแรกที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้า นะคะ อันนี้ก็คือภาพกราฟในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเราดูกราฟในรายสัปดาห์นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองเนี่ยปิดลดลงติดต่อกัน สี่ สัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ Candlestick เป็นลักษณะจะเป็น Tower Top นะคะ ก็ทำให้ภาพเป็นขาลง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ปรับตัวลดลง ก็แสดงว่าแนวโน้มยังเป็นขาลงอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราก็ต้องติดตามดูการ rebound นะคะ ถ้าหากว่า rebound ขึ้นมาขึ้นสู่แนวต้านหลักของสัปดาห์นะคะ บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ไม่ผ่านเนี่ย ก็อาจจะเปิด short ลงมาก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ การ rebound อาจจะไปไกลได้ถึง เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็น่าจะเป็นการเปิด short ลงมา ส่วนในระหว่างวันก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านระหว่างวันได้นะคะสำหรับดาวโจนส์นะคะ เมื่อวันศุกร์ก็ปิดบวกได้ เจ็ดสิบห้า จุดนะคะ นี่ก็ขึ้นมาตามหุ้น Intel นะคะ ในปริมาณการซื้อขายดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ก็ค่อนข้างเบาบาง ส่วนราคาน้ำมันดิบใน สเม็ก นะคะ ปรับลดลงนะคะ ก็ปิดไปที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสองหนึ่ง ไอซ์เบรนท์บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ ยืนที่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ อ่อนค่าลง ก็คือยังทรงๆอยู่ในระดับต่ำนะคะ ค่าเงินบาทปิดไปที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะคะ แต่ในช่วงเช้าวันนี้ก็แข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดหกสี่ นะคะ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกไปถึง หก ตันนะคะ เมื่อวันศุกร์ iShares ขายออกไปถึง หกสิบห้าจุดเก้าหก ตันนะคะ เรามาดูภาพทางเทคนิคของ Silver กันนะคะสำหรับ Silver ก็ปรับตัวขึ้นในเช้านี้นะคะ แต่แนวโน้มระยะยาวยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ หลังจากที่ราคาเทรดต่ำอยู่กว่าเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ ราคาก็มีโอกาสจะปรับตัวลดลงได้อีก ก็วันนี้มีแนวรับที่บริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ แล้วก็ถัดมา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แนวต้าน ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ถัดมา ยี่สิบสาม ส่วนค่าเงินนะคะ เงินบาท trading trading อยู่บริเวณเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ เพื่อรอทิศทางระยะถัดไป มีแนวรับที่ สามสิบเอ็ดจุดหก นะคะ แล้วถัดมา สามสิบเอ็ดจุดสี่ แนวต้านที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ถัดมาที่ สามสิบสอง ส่วนราคาน้ำมันดิบ ไอซ์เบรนท์ นะคะ ปรับตัวลดลงมาทดสอบแนวรับเดิมอีกครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบจุดหก นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าแนวรับนี้ไม่สามารถรับอยู่ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้อีก แนวรับวันนี้ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดหก แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ สิบสอง สำหรับเซ็ตห้าสิบนะคะ ก็แกว่งตัวผันผวนมากขึ้นนะคะ ในการในกรอบปรับฐานนะคะ โดย เอ็ม เอ ซี ดี ชะลอตัวในแดนบวก แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อ่อนตัวลงนะคะ ก่อนถึงเขต Overbought จึงมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ แต่ต้องดูระยะแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพัน จุดนะคะ นี่ก็ให้เก็งกำไรฝั่งรองนะคะ โดยมีประเด็นบวกก็จากที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะกำลังทะยานขึ้นนะคะ หลังจากที่นายลอเรนซ์ซัมเมอร์ถอนตัวจากการแข่งขันเป็นประธานเฟดนะคะสำหรับ สำหรับแนวรับนะคะ วันนี้มีที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ แนวต้านที่บริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า การวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ